มาต่อนะคะ แถวที่สาม แถวที่สามชนแล้วนะคะ ทีนี้จะขึ้นแถวที่สี่ค่ะ ขึ้นแถวที่สี่นะคะ พอเราชนแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่สอง โซ่สามเป็นหลักไว้ค่ะ โซ่สามเป็นหลักแล้วก็โซ่สี่อีกโซ่หนึ่งนะคะขึ้นหลักแรกนี้ขอให้ขึ้นเป็นโซ่สี่มันจะไม่อึดอัด ทีนี้ก็ พอโซ่สี่แล้วก็ เว้นโซ่หนึ่งค่ะลงทุกหลัก ก็เป็นเก้าหลัก เว้นโซ่หนึ่งนะคะ แปดค่ะโซ่หนึ่งค่ะ เก้าตรงนี้แถวนี้ทั้งหมดเลยนะคะจะขึ้นโซ่สามทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะเพราะมันมีลดมีเพิ่ม ก็จะเป็นโซ่สามแล้วก็ตรงนี้สามหลักย่าจะรวบให้เหลือหลักเดียวนะคะ ยังไม่รวบค่ะรอค่ะ รอค่ะ นี่ก็รอค่ะจะเหลือได้อย่างนี้นะคะรวบสามหลักจะเหลือได้สี่ สี่เส้นก็รวบเลยค่ะ นะคะ อ่าเดี๋ยวถักให้เสร็จแล้วอธิบายทีหลังหนึ่งสองสามเมื่อกี้ตรงนี้สามตรงนี้ก็สามนะคะสามแล้วก็ให้ลงตรงโซ่ห้าเนี่ยหนึ่งหลักนะคะ แล้วซ้ายก็สามแล้วตรงนี้ก็รวบสามหลักรวบค่ะ หนึ่งรอ สองรอ สาม มีสี่เส้นดึงผ่านค่ะรวบนะคะ ได้แล้วนะคะทีนี้มาดูค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ โซ่ โซ่สี่ โซ่สี่แล้วก็โซ่หนึ่ง ลงหลักโซ่หนึ่ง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 ลงหลักทั้งหมดก็เป็นสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าหลักนะคะตรงนี้ต้องได้เก้าหลักนะคะ แล้วก็โซ่สาม สามหลักรวบโซ่สาม พอหนึ่งคอโซ่สามสามหลักรวบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอ้าวดูอีกครั้งค่ะดูอีกครั้งนะคะตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่สามใช่ไหมคะขึ้นลายสับปะรดแล้วค่ะ หนึ่งสองสาม แล้วก็ ลงที่ลงทุกหลักเว้นโซ่หนึ่งค่ะ เก้าค่ะพอเก้าเสร็จแล้วก็หนึ่งสองสามสามหลักรวบนะคะนะคะแล้วตรงนี้ก็โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สามเพิ่มค่ะเพิ่มตรงนี้แถวที่สี่นี้เพิ่มหลักนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สาม แล้วก็สามหลักรวบค่ะพยายามดึงขึ้นมาให้หมดนะคะก็จะเหลือสี่เส้นอย่างนี้รวบเลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ก็ทำอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ อ่า ตรงตรงตรงลูกสับปะรดก็ลงเก้าหลักเว้นโซ่หนึ่งแล้วโซ่สามตรงนี้ก็สามหลักรวบโซ่สาม หนึ่งหลักโซ่สามสามหลักรวบโซ่สามเก้าหลักเว้นโซ่หนึ่งโซ่สามสามหลักรวบโซ่สามพอหนึ่งคอโซ่สามสามหลักรวบทำไปจนมาเจอย่าตรงนี้นะคะ แถวที่สี่ชนแล้วนะคะ ต่อไปย่าก็จะขึ้นแถวที่ห้าก็เริ่มทำทำตาสับปะรดแล้วนะคะเนี่ยจะเริ่มขึ้นตาสับปะรดแต่จะต้องให้มาอยู่ตรงตรงกลางนะคะย่าจะต้องขึ้นมาให้มาอยู่ตรงกลาง นะคะแล้วก็เริ่มต้นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่สองโซ่สาม แล้วก็ X ในช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสาม อันนี้ทำตาแล้วนะคะทำตาสับปะรดแล้วนะคะ หนึ่งสองสาม X ทุก ทุกช่องค่ะ หนึ่งสองสาม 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 X นะคะ หนึ่ง สองสาม X ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็จะได้ทั้งหมดเจ็ด แล้วต่อไปก็เป็นโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดค่ะพอโซ่เจ็ดก็ไปพอหนึ่งคอบนหลัก บนหลักนี้นะคะพอหนึ่งคอค่ะเราจะข้ามตรงตรงหัวไอ้ตรงปลายใบสับปะรดนะคะเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย ไปอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่เจ็ดแล้วก็ไปทำตาสับปะรดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ไป X ค่ะนะคะ ทำตาสับปะรดต่อไปเลยนะคะ ตาที่เจ็ดแล้วก็โซ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอหนึ่งคอบนหลัก แล้วก็โซ่เจ็ดต่อไปค่ะ แถวนี้ง่ายค่ะมีแค่นี้แหละสามสี่ห้าหกเจ็ด ตาที่เจ็ดค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ไป พอหนึ่งคอบนหลักนะคะบนหลักพอหนึ่งคอสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แล้วก็ไป X อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ แถวนี้ไม่ยากค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมาตรงนี้ ตาสับปะรดเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด พอหนึ่งคอบนหลัก โซ่เจ็ด ตาสับปะรดเจ็ด เจ็ดตา โซ่เจ็ด พอหนึ่งคอบนหลัก โซ่เจ็ด ตาสับปะรดเจ็ดตา แล้วก็โซ่เจ็ด พอหนึ่งคอบนหลัก โซ่เจ็ด ตาสับปะรดเจ็ดตา แล้วมาเจอย่าตรง marker เหลืองอีกแถวนะคะ อันนี้เป็นแถวที่ห้านะคะ จะมาเจอย่าจบแถวที่ห้าแล้วก็ขึ้นแถวที่หกค่ะ จะดึงผ่าน นี่คือชนนะคะ คือชน ทีนี้มันจะต้องเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ มันจะต้องเข้าไปอยู่ตรงกลาง เพื่อย่าจะทำแถวที่หกนะคะ แถวที่หกก็ยังคงเป็นยังคงเป็น ตาสับปะรดอยู่นะคะ ก็ขึ้นตัวแรก แล้วเดี๋ยวจะมีโซ่เจ็ดมาเจอตรงนี้นะคะ ตัวที่สองก็โซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ก็จะเหลือตาสับปะรดแค่หกนะคะลูก เพราะอัน อันแถวที่ห้ามีตาสับปะรดเจ็ด แถวที่หกก็จะเหลือตาสับปะรดหก สาม แล้วก็ X ตรงนี้ค่ะ มานับดูว่าหกจริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว มาดูต่อนะคะ คือ คือแถวนี้ที่ย่าจบแถวนี้คือแถวที่เจ็ด มันจะเหมือนกับแถวที่หกทุกอย่าง แต่ว่าตัว ตัวตาสับปะรดนี่จะมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทีนี้พอ พอแถว แถวที่แปดนะคะ ย่าจะขึ้นแถวที่แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะขึ้นแถวที่แปดนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตาสับปะรด ก็จะเหลือตาสับปะรดแค่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สอง นะคะ อันนี้หนึ่ง อ่ะ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ จะเหลือตาสับปะรดแค่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซ่เจ็ดเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เป็นโซ่เจ็ดเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะต้องขึ้น ขึ้นใบใหม่นะคะ ทำใบใหม่ เราจะต้อง เราจะต้องลงสามหลัก สามหลักในตำแหน่งเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ลงพอพอหนึ่งคอสามหลักนะคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ อ้าว พอหนึ่งคอสามหลัก แล้วก็โซ่เจ็ดปกติ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็อันนี้ค่ะ ทำตาสับปะรดจะได้เหลือสี่ตา หนึ่ง สอง สาม แถวนี้คือแถวที่แปดนะคะ ตาสับปะรดจะเหลือสามตา เอ้ยสี่ตาค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม จะเพิ่มลายตรงนี้ เอาย่าทำให้ดูตรงนี้อีกนิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้แหละค่ะ หลักตรงนี้เราจะ เราจะลงสามหลักบน บน บนพอหนึ่งคอหลักเดียวตรงนี้นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะคะ แล้วก็หลักที่สามค่ะ ลงบนหลักนี้เลย ได้สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปเลยค่ะ ไปต่อจนมา มาเจอกับย่าตรงนี้ จะจบแถวที่แปดนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับย่าจบแถวที่แปดค่ะ อ่ะมาต่อนะคะ ย่าจบแถวที่ แถวที่แปดแล้วนะคะเนี่ย ใช้ marker สีเดียวกันเลย อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นอันนี้แถวที่แปดจบ ทีนี้ย่าก็จะมาขึ้นแถวที่เก้าต่อไปนะคะ แถวที่เก้า ไอ้ตรงตาสับปะรดนี้จะต้องเหลือสามตา แล้วตรง ตรงใบสับปะรดนี้จะต้องขยายนะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะ ขึ้นตาสับปะรดนะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม ตาที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตาที่สอง หนึ่ง สอง สาม ตาที่สาม ได้สามตานะคะ แล้วตรงนี้ <coughs> ในเมื่อ ในเมื่อตรงนี้ก็เหลือสามตามันก็จะหุบเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วตรงโซ่เจ็ด ไอ้ตรง ตรงหลักลายสับปะรดในย่าจะต้องขยาย เพราะฉะนั้นไอ้โซ่เจ็ดนี่ย่าจะลดให้เหลือโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า และทีนี้จะขยายใบแล้วนะคะ ไอ้ตรงลงสามหลักเนี่ยย่าจะเพิ่มเป็นลงหกหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สองใน ในจุดเดียวกันนะคะ ในหลักเดียวกัน เพิ่มสองหลักบนหนึ่งหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง หลักที่สามก็ไปลงในหลักกลางนะคะ ลงบนหลักนะคะ เดี๋ยวถักให้เต็มแล้วย่าจะเอามาขยายใหญ่ให้ดู บนหลักกลางแล้วก็เว้นด้วยโซ่เท่าไหร่คะโซ่สองแล้วหลักที่ ที่ห้าก็ลงบนหลักริม หลักที่หกก็ลงบนหลักเดียวกันหลักริม แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สามโซ่สี่โซ่ห้าแล้วก็มา มาลงตาสับปะรดให้ได้สามตา ลงฝั่งนี้ให้ครบค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้านะคะ แล้วก็อ่ะลงอันนี้ไว้ โซ่สอง หลักที่สอง ก็ลงอีกหนึ่งหลักสองหลักคู่เว้นโซ่สองค่ะหนึ่งสอง แล้วก็หลักสุดท้าย หนึ่ง สองรวมเป็นทั้งหมด หกหลัก อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวย่ามาอธิบาย เห็นไหมคะตรงนี้คือเริ่มต้น เริ่มต้นลายอันนี้ยังนะคะอันนี้ยังเป็นสาม สามหลักอยู่ ส่วนตาสับปะรดก็เป็นหนึ่งสองสามมีสามตาสับปะรดตรงนี้เห็นไหมคะที่ย่าบอกว่าจากจากแถวนี้แถวที่แปดเป็นโซ่เจ็ด แถวที่เก้าในเมื่อมันเพิ่มมาตั้งหกเพิ่มมาตั้งสี่โซ่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลดลงไปจากเจ็ดก็เหลือห้าแถวที่เก้านี้อย่าลืมนะคะ ริมใบทั้งสองข้างนี้เป็นโซ่ห้าแล้วนะคะมันจะขยับ มันจะขยับเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ทำไปค่ะ โซ่ห้าสับปะรดสามตาโซ่ห้า แล้วก็ขยายค่ะนี่ไงคะขยาย นะคะ ขยายบนหลัก ปกติเรามีสามหลักข้างล่างเราขยายเป็นหกหลักก็คือสองหลักลงบนหนึ่งหลักสองหลักลงบนหนึ่งหลักสองหลักลงบนหนึ่งหลัก ไปค่ะแล้วก็มาชนกันที่แถวที่เก้าก็จะขึ้นแถวที่สิบนะคะ